Headshot.
ไอ้เหี้ยกูร้องไห้ เอ้าลืมวาง กูจะเล่นปืนนี้อะไรกันแน่วะ
Enemy remaining.
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
Night.
โอ้ พอตัวโอ้พี่บอก
โอ้
เออทีนี้
One enemy remaining.
ข้างล่าง ตัว
One enemy remaining.
Merry Christmas. Merry Christmas to the fucking Yoru who got headshotted, bro.
ปั๊บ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 
Reloading. Healer down.
20
Spike down B. Planted.
เฮ้ยอันนี้โปรละอันนี้โปรละไอ้สัตว์ เฮ้ย
ไม่มี
ห้ามขมับเลยสัตว์
ได้
วายเนี่ยกูเหมือนไม่ได้ตัว
เฮ้ย
เฮ้ยใครเป็นเหี้ย
เฮ้ย
แพ้
เฮ้ย
เอาออฟวันวัน อะไรวะมึง
โอ้ย เฮ้ย
ไอ้สัตว์ตายไหม
หายแล้ว หายแล้วสอง
เฮ้ย
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
หิวจริง เอาเรื่องอยู่นะ เมาเมาเมา หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วเอ้ยยังไม่หมด
One enemy remaining.
เออกู โอ้ยลบ114เฮ้ย